สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ศึกษาและรับชมองค์นี้นะครับ ก็เป็นพระสมเด็จที่วงการเขาเรียกว่า พระสมเด็จพิมพ์ ขอบล่างฟันหนู ซึ่งเป็น แม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนะครับ พระสมเด็จพิมพ์นี้จุดสังเกตที่เราต้องดูก็คือเราจะเห็นเส้นบังคับพิมพ์นะฮะ สามชั้น คือหนึ่งชั้นด้านนอกนี้นะฮะและชั้นที่สองด้านใน แล้วก็ชั้นด้านด้านในสุด ก็คือด้านเส้นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของพระพิมพ์นี้เลย แล้วก็จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ จะมีเดือย แหลมๆออกมานะครับ ซึ่ง เดือยลักษณะแบบนี้มีลักษณะคล้ายๆกับฟันหนู ดังนั้นในวงการเขาจึงเรียกว่าพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ขอบล่างฟันหนูนะครับ ในอดีตพระสมเด็จพิมพ์นี้ก็เป็นที่นิยมของผู้ที่ศึกษาสะสมพระสมเด็จ ที่จะเก็บรักษากันไว้นะครับ เพราะว่า เป็นพระสมเด็จที่มี ที่มาที่ไป มีหลักฐานในการสร้างอย่างชัดเจนนะครับ ตลอดจนตำแหน่งที่พบเจอ ก็จะเป็นตามใต้ฐานพระพุทธรูป ส่วนพระสมเด็จที่ลงรักปิดทองร่องชาติแบบนี้ ส่วนมากจะพบเจอบนเพดานโบสถ์วัดระฆังนะครับ ซึ่ง ในวงการเขาจะเรียกว่าพระสมเด็จกรุเพดานโบสถ์วัดระฆัง ซึ่งกรุนี้จะมีพระสมเด็จหลายแบบนะครับ มีทั้ง ของหลวงวิจิตรแบบนี้ มีทั้งของหลวงสิทธิการนะครับ ตลอดจนมีทั้งของ หลวงวิจารณ์เจตนัยพระยุคปลายด้วยนะครับ พระสมเด็จที่มีการลงรักปิดทองแบบนี้ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ ทรงคุณค่านะครับ เพราะว่า เป็นการจัดทำให้สำหรับเจ้าขุนมูลนายและก็คนชั้นสูงนะครับ สำหรับชาวบ้านธรรมดา ก็จะได้แต่พระสมเด็จที่มีการชุบรักชุบยางไม้ นะครับ ไม่มีการปิดทองแบบนี้ ด้านหลังพระองค์นี้เป็นหลังกระดาษนะครับ สวดทรงก็มีเอียงมีโค้งเล็กน้อยนะฮะ เนื่องจาก ความเก่า รักทองที่ปิดไว้ ก็หลุดร่อนออกไปเป็นบางส่วนนะครับ ด้านหลังจะไม่มีทองปิดไว้นะครับ ทองจะมีปิดแต่ด้านหน้า ด้านข้างนะฮะ ก็มีการลงรักปิดทองไว้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็หลุดล่อนไปตาม สภาพของความเก่า ด้านใน องค์พระก็ นูนเด่นงดงามนะฮะ กดพิมพ์ได้ลึก พระพักตร์ค่อนข้างจะใหญ่ เส้นสายต่างๆก็ค่อนข้างจะใหญ่โตนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพองค์เต็มด้านหน้านะฮะ จะสังเกตเห็นว่าเนื้อพระมีรอยแตกทั่วทั้งองค์ รอยแตกแบบนี้ ก็เกิดจากลักที่ลงคุมไว้นะครับ ทำให้เนื้อพระมีรอยแตก แล้วก็ตามรอยแตกก็มีเส้นลักติดอยู่นะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของธรรมชาติสร้างนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังมาตรฐานเป็นหลังกระดาษนะครับ ส่วนมวลสารต่างๆหรือ รายละเอียดของเนื้อพระ ประเดี๋ยวต้องดูด้วยกล้องกระขยายสูงนะครับ ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันครับ ภาพนี้เป็นภาพใบหน้านะฮะ เราจะสังเกตเห็นเนื้อพระมีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ สีดำๆแบบนี้เป็นส่วนที่ต่ำนะครับ แล้วก็มี ลักติดอยู่ บริเวณรอบๆพระพักตร์ก็ มีลักทองชาติติดอยู่นะครับ พระเกศ ยาวแล้วก็จรดซุ้มนะฮะ ในเส้นซุ้มเราก็เห็นมวลสาร นะครับมี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเส้นสายมีความพลิ้ว บริเวณหน้าอกก็เช่นเดียวกันนะครับ เส้นที่เราเห็นเป็นดำๆก็เป็นเส้นลักที่ฝังติดตามรอยแตกนะครับ เนื้อพระสมเด็จนะฮะ เป็นเนื้อที่ทำด้วยปูนเปลือกหอย ดังนั้นเนื้อพระ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จะมีรอยแตก แล้วก็ รอยแตกนี้ ก็จะมีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซมนะครับ แล้วก็จะมีเส้นลักที่ลงไว้ ติดอยู่นะครับ ภาพนี้เป็นภาพวงแขนแล้วก็ตรงหน้าท้องนะครับ เส้นสายของวงแขนก็เป็นธรรมชาตินะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ความเป็นธรรมชาติของ องค์พระก็ปรากฏให้เราเห็นนะครับ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวานะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวฝั่งขวานะครับ ลักทองที่ติดอยู่นะฮะก็ มีความงดงาม โดยเฉพาะทองคำก็ยังเหลืองอร่ามถึงแม้จะติดไว้ร้อยกว่าปีแล้วนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานบัว ฝั่งซ้ายนะครับ สังเกตดูชั้นของลักทองที่ติดนะฮะ ข้างในเป็นสีดำเป็นของสีของลัก ข้างนอกเป็นสีแดงของชาติ แล้วก็ทองคำจะถูกปิดทับทีหลังนะครับ ภาพนี้เป็นภาพฐานสิงห์นะฮะฝั่งขวา ความเก่า ทำให้ลักชาติทองที่ติดอยู่หลุดล่อนออกไป เกิดลักษณะแบบนี้นะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ เนื้อในขององค์พระจะมีลักษณะเป็นสี น้ำตาลเหลืองแบบนี้นะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นสีของน้ำลักที่ถูกคลุมไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุดหรือฐานเฉียงฝั่งซ้ายนะครับ ภาพนี้ก็เป็น หัวฐานล่างสุด ฝั่งขวานะครับ เนื้อก็มีรอยแตกนะฮะมีเส้นลักฝังติดอยู่ ภาพนี้เป็น ตำแหน่งที่ มีขอบล่างฟันหนูตรงนี้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพฝั่งขวาขององค์พระ ตรงนี้เป็นเส้นที่เราจะมาสังเกตนะตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ตรงนี้เป็นเส้นบังคับพิมพ์ เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองแล้วก็เส้นที่สามนะครับ เนื้อก็มีรอยแตก ทั่วไปหมด อันนี้เป็นลักษณะของธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเนื้อปูนเปลือกหอย จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตลอดเวลานะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งขวาขององค์พระนะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งซ้ายขององค์พระนะครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะ บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติ ของพระเก่า ซึ่งมีรอยกระเทาะของลักชาติที่ลงไว้ แล้วก็เห็นเนื้อในที่เป็น สีน้ำตาลเหลืองแบบนี้นะครับ พระที่ลงรักลงชาติแบบนี้นะครับเราสามารถสังเกต ได้บริเวณตามรอยแตกนะฮะ เราจะเห็นว่าชั้นของลักสีดำจะอยู่ข้างล่าง ชั้นของ ชาติสีแดงจะอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีทองคำปิดทับอีกที อันนี้เป็นบ่งบอกถึงความเก่านะฮะ เนื้อบริเวณนี้ เราก็เห็นว่ามีความสูงความต่ำ นะครับ ซึ่งเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมา อันนี้เป็นลักษณะของธรรมชาติชัดเจนนะฮะ เนื้อพระมีความสูงความต่ำ กว่าจะเกิดแบบนี้ได้ต้องใช้ระยะเวลาที่นานนะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกระแสสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้านะครับ ความเป็นธรรมชาติเห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะ สังเกตดูตรงลักทองชาติที่ลงไว้นะครับ ถัดลงมาก็เป็นหน้าอกนะฮะ มีรอยแตก มีเส้นลักฝังติดอยู่ ซอกแขนก็ยังมี ลักทองชาติติดอยู่เต็มๆนะครับ ที่เราเห็นเป็น สีเทาๆแบบนี้เป็นขี้ฝุ่นขี้ผงที่ลงไปเกาะจับติดนะครับ บ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระที่เก็บในพื้นที่เปิด ทำให้ความเก่าทำให้ขี้ฝุ่นขี้ผงลงไปเกาะจับติดได้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของวงแขน ซึ่งมีความพลิ้วเป็นธรรมชาตินะครับ หัวใจสำคัญในการศึกษาสะสมนะฮะก็คือ ต้องดูธรรมชาติให้เป็น ดูความเก่าให้เป็นนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรง เราก็ดูได้อย่าง คร่าวๆนะครับ ว่าลักษณะแบบนี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ของร่างฟันหนู เราไม่ดูในรายละเอียด ต่างๆ เช่นเส้นโน้นเส้นนี้นะครับ เพราะถือว่าพระสมเด็จในแต่ละพิมพ์แต่ละรุ่น จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ไม่เหมือนกันนะครับ เอาพระสมเด็จ พิมพ์เดียวกัน แล้วก็ ทำพร้อมกัน นะฮะ เมื่อมาเทียบกันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แต่ละองค์ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าเราเอาพระองค์ใดองค์หนึ่งมาเป็นต้นแบบ ในการชี้ขาดว่าแท้หรือเก๊ ก็ถือว่าเป็นการศึกษาแบบสมัยเก่านะครับ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ จะมีขอบล่างฟันหนูนะครับ ประมาณตรงนี้นะครับ อันนี้บ่งบอกถึงความหนาของ ลักชาติที่ลงไว้นะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังครับแล้วก็หาตำแหน่งหยดน้ำยาเช็คกับแผ่นไซส์ ตอนนี้ เราก็อยู่ด้านหลังกันครับ อันดับแรกก็ดูตามขอบตามมุมก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็มีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นนะครับ อันนี้ ลักชาติที่เห็นก็มีความยับความย่นบ่งบอกถึงความเก่านะครับ เนื้อหาที่เปิดไว้ ก็มีเส้นลักฝังติดอยู่นะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้างนะครับ เป็นพระที่มีลักษณะเดิมๆได้มาอย่างไงก็ จะมีลักษณะแบบนั้นนะครับ ลักษณะขี้ฝุ่นขี้ผงที่ลงไปเกาะจับติดบน ลักบนชาติ ก็บ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ ถูกเก็บไว้ในพื้นที่เปิด เช่นในกรุ ไม่ได้เก็บไว้ในหีบนะครับ ดังนั้น จึงมีความเก่าปรากฏให้เราเห็น อย่างเช่นลักษณะแบบนี้นะฮะ ดูความหนาของลักชาติที่ลงไว้นะครับ เห็นได้อย่างชัดเจน ผิวแบบนี้เป็นผิวที่มีความเก่านะครับ เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา แล้วก็มีลักติดอยู่แล้วก็มีขี้ฝุ่นขี้ผงลงไปเกาะจับติดนะครับ ประเดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นตรงมุม ไม่ค่อยมีความสำคัญมากนะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ลงไปแล้วนะครับ เป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ สังเกตดูเนื้อตรงพื้นผิวนะฮะ มีความสูงความต่ำบ่งบอกถึงความเก่า เราสังเกตดูชาติดูลักษณ์อาจจะมองไม่ชัดเจนนะฮะ แต่เวลาดูเนื้อแล้วจะเห็นชัดเจน การหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็เป็นการพิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ ถ้าพระองค์นี้เป็นพระที่มีความเก่าถึงยุค แล้วก็มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง น้ำยาที่หยดลงไปเมื่อตะกี้ก็จะเกาะเป็นเม็ดกลม บนผิวพระ และก็จะมีฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็สรุปได้ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสมหลัก ในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับ คำโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ซึ่งหมายถึงพระที่ทำ ด้วยปูนเปลือกหอยนะครับ จากนั้นเราก็ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออก หลังจากถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออกแล้ว เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดูความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับ ทองคำ ที่ติดไว้ก็ยังสวยสดงดงามเหลืองอร่ามนะครับ พระสมเด็จที่มีการลงรักปิดทองแบบนี้จะมี ความโดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์นะครับ แล้วก็ เป็นพระที่ทำให้เจ้าคุณมุนนายคนชั้นสูงนะครับ ทองคำเป็นธาตุที่มีค่านะฮะตั้งแต่โบราณกาล ส่วนมากทองคำ จะใช้ สำหรับ เจ้าขุนมูลนายนะครับ อย่างเช่นพระมหากษัตริย์ ข้าวของเครื่องใช้ เป็นทองคำ เป็นส่วนมากนะครับ ทองคำก็เป็น ตัวที่บ่งบอกถึง ระดับชนชั้นของสังคมนะครับ ใครเจอพระสมเด็จที่มีการลงรักปิดทอง ถ้าสามารถเก็บได้ก็เก็บนะครับ เพราะว่า ในอนาคต จะเป็นพระที่มีคุณค่า เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ตรงซอกแขนตรงนี้นะฮะเป็นขี้ฝุ่นขี้ผงลงไปเกาะจับติด บ่งบอกถึงความเก่านะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ ขอบล่างฟันหนูนะครับ เป็นพระสมเด็จที่ มี คุณค่าในสมัยก่อนนะครับ มีคนเล่นหากันมาก เพราะว่ามี หลักฐานในการสร้างชัดเจน แล้วก็ ส่วนมากจะพบเจอ ในใต้ฐานพระพุทธรูปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ